สายราเมนห้ามพลาด แจกพิกัดร้านลับๆ แต่ไม่ลับ อยู่ในปั๊มปตทสาขามีนบุรีสุวินทวงศ์ ชื่อร้านว่า ราเมนโอซาว่า บรรยากาศภายในร้านตกแต่งได้สวยงาม มากินครั้งแรกคือว้าวมาก วันนี้เราสั่งมาสองเมนูด้วยกัน เมนูแรกชื่อว่า ราเมนโอซาว่า เป็นราเมนรสแซ่บ เมนูนี้ใครได้กินก็ต้องติดใจ ส่วนเมนูที่สองเราสั่งเป็นเมนูข้าวที่ชื่อว่า ชาชูด้ง ในเซตไม่มีสาหร่ายแผ่นมาให้นะ ต้องสั่งเพิ่ม ขอบอกว่ากินคู่กันคือฟินมาก อร่อยขนาดนี้ก็ต้องกินคลีนไปเลยสิจ๊ะ ใครเป็นสายราเมนห้ามพลาด ตามไปจัดกันได้เลย